สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาชมละครใหม่ทางช่องเจ็ดที่รอคอยกันค่ะ ก็เปิดโผออกมาสักทีนะคะสำหรับรายชื่อนักแสดงละครฟอร์มยักษ์เรื่องสร้อยนาคีค่ะตำนานแห่งนางนาคีคำสาปแห่งอัญมณีและความรักพันปีที่รอคอยนาวทิสานาฏกับอีกหนึ่งบทบาทสุดท้าทายพบพระนางเจนใหม่บลิววรพลและการ์ตูนณัฐฌาพร้อมประชันนักแสดงมากฝีมือแคทรียา อิงลิช นุ๊กสุทธิดาและอานัส ฬาพานิชในสร้อยนาคีค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดโผที่ว้าวเหมือนกันนะคะถือว่าเป็นการคัมแบ็กมาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดอีกครั้งของแคทรียา อิงลิชนะคะหลังจากที่เล่นเรื่องระบำมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะและมาครั้งนี้ด้วยโปรเจกต์ใหญ่รับประกันความแซ่บแน่ๆค่ะรวมถึงนักแสดงตัวแม่อย่างคุณนุ๊กสุทธิดาและก็อานัส ฬาพานิชค่ะรวมด้วยพระนางเจนใหม่อย่างบลิววรพลและก็การ์ตูนณัฐฌาด้วยนะคะทางด้านบลิวนะคะตอนนี้ก็มีละครเรื่องเกาะรักกลหัวใจที่ปิดกล้องแล้วรอการออกอากาศอยู่นะคะส่วนการ์ตูนค่ะก็มีละครเรื่องเผาขนที่ปิดกล้องแล้วเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับเรื่องสร้อยนาคีค่ะเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เราก็เดากันไปต่างๆนานานะคะว่าใครจะได้มาเล่นเรื่องนี้บ้างตอนนี้ก็ทราบกันแล้วนะคะยังไงก็รอติดตามชมการอัปเดตอีกทีนะคะสำหรับเรื่องสร้อยนาคีค่ะผลิตโดยค่ายมุมใหม่นะคะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับโผนักแสดงใหม่เรื่องสร้อยนาคีที่ทางช่องทยอยเปิดโผออกมานะคะก็นำมาฝากกันในคลิปนี้ค่ะยังไงก็รอติดตามชมการอัปเดตอีกทีแล้วกันค่ะ โอเคค่ะชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ